วันนี้เรามากินตำถั่ว มีแหนมหนึ่งลูก มีแคบหมู อืมครับ อืม ใส่พริกสามเม็ด เผ็ดอยู่ อืม ครับ ถั่วซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วยังกรอบอยู่ เส้นขนมจีน เวียดนามนะครับ คือขนมจีนด่วนอะ ต้มห้านาทีสุก เส้นมันนิ่มดี อืม ผักปลูกเองครับ กะหล่ำสีม่วง อืม หวานอ่ะ อืม ครับ หิวข้าว วันนี้ห่อข้าวไปน้อย ไม่รู้จะทำอะไรเมื่อวานนะครับ ไม่มีเวลา มัวจะมัดแหนม อืมครับ ส้มตำนะครับ อาหารหลัก รอปลาหมึก กำลังสั่งปลาหมึก สั่งกุ้งแห้ง อืม อืม ครับ มาเด้อ ไว้เจอกันครับ